ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถ SUV ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมา นั่นก็คือ Toyota Mini Land Cruiser รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่นี้สร้างกระแสตั้งแต่ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลย เพราะ Toyota ได้หยิบเอาชื่อระดับตำนานมาปรับโฉมใหม่ให้เหมาะกับยุคสมัย โดยผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบออฟโรดกับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก ภายในไปจนถึงสมรรถนะและราคามาลุยกันเลยครับ เริ่มจากภายนอกก่อน Toyota Mini Land Cruiser 2026 ยังคงคอนเซปต์รถออฟโรดที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง แต่ลดขนาดให้กระทัดรัดมากขึ้นสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือทรงเหลี่ยมที่ดูแข็งแรง บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของ Land Cruiser รุ่นเก่าแต่มีการปรับเส้นสายให้ทันสมัย กระจังหน้าทรงตั้งตรงดุดันพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมที่ให้กลิ่นอายคลาสสิกแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ กันชนขนาดใหญ่เพิ่มความสูงจากพื้น บวกกับแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่ชวนให้มั่นใจเมื่อลุยทางทุรกันดาร มองจากด้านข้างจะเห็นซุ้มล้อเหลี่ยมชัดเจน สวมยางออฟโรดแบบหนาตัวรถสั้นกระทัดรัดช่วยให้มุมไต่และมุมจากดีขึ้นเหมาะมากสำหรับการลุยจริงส่วนด้านหลังประตูท้ายทรงตั้งตรงดูเรียบง่าย แต่เน้นฟังก์ชันใช้งานได้จริง และในบางรุ่นจะมีล้ออะไหล่ติดตั้งไว้ด้านหลังเพื่อบ่งบอกความเป็นรถสายลุยชัดเจน เมื่อมองเข้ามาด้านในห้องโดยสารของ Mini Land Cruiser ผสมผสานระหว่างความทนทานและความสะดวกสบาย โตโยต้าทราบดีว่ากลุ่มลูกค้ามีทั้งคนเมืองและนักเดินทาง ดังนั้นวัสดุที่ใช้จึงเน้นความแข็งแรง มีพื้นผิวที่ทำความสะอาดง่ายเบาะผ้าและวัสดุที่ทนต่อการใช้งานหนักสำหรับรุ่นล่าง ส่วนรุ่นสูงจะได้เบาะหนังวัสดุสัมผัสนุ่ม และการตัดเย็บคุณภาพภายในถูกจัดวางแบบแนวนอนกว้างโปร่งติดตั้งหน้าจอสัมผัสตรงกลางที่มาพร้อมระบบ Infotainment เวอร์ชันล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงอัปเดตระบบผ่าน OTA ได้นอกจากนี้ยังคงมีปุ่มกดและปุ่มหมุนสำหรับระบบปรับอากาศและโหมดออฟโรดเพื่อความสะดวกเมื่อใช้งานในเส้นทางทุรกันดาร เบาะนั่งออกแบบมาให้เลือกได้ทั้งแบบ 2 แถวและมีออปชั่น 3 แถวสำหรับบางรุ่นแม้ว่าแถวที่3จะเหมาะกับเด็กหรือการเดินทางสั้นๆก็ตามเบาะคู่หน้าถูกยกสูงเพื่อให้มองเห็นถนนชัดเจน รองรับสรีระได้ดีสำหรับการเดินทางไกล เบาะหลังมีพื้นที่เพียงพอเพราะทรงเหลี่ยมของตัวรถช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ออปชั่นที่โดดเด่นเช่นช่องชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งกล่องเก็บความเย็นและหลังคากระจกพาโนรามานอกจากนี้ยังมีชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ประกอบไปด้วย Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมโหมดออฟโรดเช่นกล้องใต้ท้องรถ มาดูกันต่อเรื่องสมรรถนะใต้ฝากระโปรงของ Mini Land Cruiser 2026 คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 270 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 300 ปอนด์ฟุตส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด หรืออาจมีรุ่นที่มาพร้อมระบบไฮบริดช่วยเสริมกำลัง ซึ่งจะให้ทั้งแรงบิดที่ดีและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นแบบ Full Time มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เกียร์ 4 Low และ Cruise Control ที่ทำหน้าที่เหมือน Cruise Control สำหรับเส้นทางออฟโรด ระบบช่วงล่างออกแบบมาเพื่อซับแรงกระแทกได้ดีเมื่อต้องลุยทางขรุขระ แต่ยังคงความนุ่มนวลสำหรับถนนดำ ความสูงจากพื้นอยู่ที่ประมาณ 8-9 นิ้ว และมุมไต่มุมจากออกแบบให้เหมาะกับการลุยจริง ความสามารถในการลากจูงน่าจะอยู่ราวๆ 2,200 กิโลกรัมเพียงพอสำหรับลากเรือแคมเปอร์หรือเทรลเลอร์ขนาดกลางได้สบาย ในด้านความประหยัดน้ำมันแม้ยังไม่มีตัวเลขทางการแต่โตโยต้าตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถ SUV แท้ที่ประหยัดเชื้อเพลิงที่สุด โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดที่จะให้ความสมดุลระหว่างพลังและความคุ้มค่า เรื่องราคาก็สำคัญคาดว่าราคาเปิดตัวของ Toyota Mini Land Cruiser 2026 จะอยู่ราวๆ 1.2 ถึง 1.5 ล้านบาทไทย หรือประมาณ 35,000 ถึง 45,000 ดอลลาร์อเมริกาแล้วแต่รุ่นย่อยซึ่งจะไปชนตรงๆกับคู่แข่งอย่าง Ford Bronco Sport Jeep Wrangler รวมถึง Toyota 4Runner รุ่นใหม่ Toyota น่าจะวาง line-up หลายเกรด ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นสำหรับสายลุยจริง ไปจนถึงรุ่นท็อปที่เน้นความหรูหรา เบาะหนังระบบเสียงพรีเมียม และเทคโนโลยีล้ำสมัย สรุปแล้ว Toyota Mini Land Cruiser 2026 เป็น SUV ที่ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้อย่างลงตัวแม้จะเล็กกว่ารุ่นใหญ่แต่ก็ยังคง DNA ความแข็งแกร่งของ Land Cruiser เอาไว้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ทรงเหลี่ยมดุดัน ห้องโดยสารที่ทนทานและยืดหยุ่น สมรรถนะออฟโรดที่ไว้ใจได้พร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริด และราคาที่เข้าถึงได้มากขึ้นสำหรับใครที่อยากได้รถที่ใช้งานในเมืองก็ได้ ออกไปผจญภัยนอกเมืองก็ดีรุ่นนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดของคุณก็ได้ครับ